ก็ค่อยๆตามดูครับเรื่องการเมืองก็ถ้ามันมีสถานการณ์ที่เดินไปได้ก็จะเป็นตัวเปิด
ใช่
upside นะครับแต่ถ้ามันไปไม่ได้มันก็จะเป็นภาพนี้ครับคือเราก็จะโดน cap upside นะครับเพราะว่าเรื่องการเมืองเนี่ยปกคลุมเรามาสองเดือนกว่าๆแล้วมันเป็นภาพบวกครับตอนนี้ครับผมจริงๆมันก็จะเล่นตาม reaction ตามพัฒนาการแล้วก็ปัจจัยภายนอกหน่อยนึงก็เลยคิดว่าเซ็ตไทยวันนี้ก็อาจจะบวกได้แคบๆครับแนวต้านก็หนึ่งห้าสี่สาม หนึ่งห้าห้าศูนย์นะครับกรอบนี้แนวรับก็หนึ่งห้าสองห้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้าลุ้นกันนิดนึงนะครับอย่าเห็นเซ็ตหลุดหนึ่งห้าหนึ่งเก้าอ่ะเพราะหลุดมันก็จะทำให้โครงสร้างของตลาดเองดูเสี่ยงขึ้นนะครับดูเสี่ยงขึ้นนะครับถ้าดูเป็นภาพของการประคองตัวตามเซ็นต่างประเทศก็เอ่อน่าจะมีอะไรที่พอลุ้นได้นะครับจากวันนี้ไปก็สิ่งที่มันมีความชัดเจนออกมาก็จะเป็นภาพที่กระตุ้นตลาดทีละลอกนะครับจนกว่าจะเห็น solution ว่าได้หรือไม่ได้นะครับตลาดถึงจะมี action แรงๆครับผม
ครับ อ่ะ กลับมาเฉพาะวันนี้ กรอบ SET Index จะเป็นยังไง และ top pick ตัวไหนครับ
ครับก็กรอบอย่างที่ได้เรียนไปนะครับว่าหนึ่งห้าสี่สาม หนึ่งห้าห้าศูนย์เป็นแนวต้านนะครับแล้วก็แนวรับอยู่ที่หนึ่งห้าสองห้า
ครับ
หนึ่งห้าหนึ่งเก้า หนึ่งห้าหนึ่งเก้าสำคัญนะครับไม่ควรย่อหลุดนะครับเพื่อรักษาฐานในแง่โมเมนตัมเอ่อ
ครับ
top pick ตัวแรกครับเราเลือก Advance นะครับ
อืม
ครับ Advance นี่ key สำคัญเลยต้องบอกว่าตัว อาร์ พี ยู จริงๆไม่ได้คุยถึงเรื่อง อาร์ พี ยู กันมานานมากแล้วพี่เอก
ครับ
เอ่อตัว average นะครับ revenue per unit
ดีขึ้นอยู่แล้ว
เออดีขึ้นนะครับเป็นเอ่อครั้งแรกในรอบสองสัปดาห์เอ่อสองสองไตรมาสนะครับเริ่มฟื้นตัวครั้งแรกในรอบสองไตรมาสแล้วก็ขาหนึ่งที่มันดีมาเรื่อยๆอยู่แล้วก็คือขาของตัวรายได้ของเน็ตบ้านนะครับ
ครับ อืม
ตัว อาร์ พี ยู ของเน็ตบ้านมันขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับแล้วก็น่าจะไปต่ออีกสักห้าไตรมาสเน็ตบ้านเขาโตเรื่อยๆเพราะฐานยังไม่สูงแต่ว่าในส่วนตัวพวก
ครับ
mobile เนี่ยนะครับเพิ่งมานะครับเพิ่งมาไตรมาสแรกแล้วดูสัญญาณตรงนี้น่าจะไปต่อถึงสิ้นปีนะครับอันนี้เป็น key สำคัญของตัว
อืม
Advance เลยว่าเออเฮ้ยเริ่มทำได้ดีนะครับเห็น อาร์ พี ยู เนี่ยน่าจะโตไปถึงสิ้นปีนะครับอันที่สองก็คือเอ่อตัวภาพของเอ่อต้นทุนนะครับในส่วนตัว Marketing Cost เนี่ยลงแบบมีนัยสำคัญอันนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะฉะนั้นตัว
ครับ
Advance เนี่ยประมาณการครึ่งหลังมี upside นะครับมี upside
อืม
ในแง่ตัวการอาจถูกปรับขึ้นแต่ว่านักวิเคราะห์ก็คงรอสัญญาณจากตัวการประชุมนักวิเคราะห์ก่อนนะครับเอ่อด้วยภาพแบบนี้เองนะครับผมคิดว่าตัว Advance น่าจะมีโอกาส perform ขึ้นนะเพราะว่า earning จริงๆต้องบอกดีทุกอันเลยนะครับรายได้เร่งขึ้นต้นทุนลงนะครับแล้วครึ่งหลังเองเนี่ยเอาแค่ cost ของพวกค่าไฟโดยรวมก็น่าจะเป็นตัว support sector ไอ ซี ที อยู่แล้วด้วยนะครับเอ่อเก็งกำไรนะครับวันนี้ดูสองร้อยยี่สิบแปดนะครับเป็นแนวต้านกับสองร้อยสามสิบห้าครับแนวรับไปที่สองร้อยยี่สิบมูลค่าพื้นฐานเนี่ยสองร้อยหกสิบสี่ครับผมสำหรับ
ครับ ครับ
Advance
ครับ ชัดเจนฮะ ตัวที่สองเชิญครับ
ตัวที่สองเป็นแบงค์ครับผมคิดว่าตลาดจะเล่น domestic หน่อยๆละหลังจากที่
อืม
นิ่งๆกันมานะครับระยะหนึ่งนะครับพอมันมีพัฒนาการด้านการเมืองบ้างนะครับแบงก์ก็น่าจะ perform ขึ้นดูแนวต้านหนึ่งร้อยสิบสี่นะครับกับหนึ่งร้อยสิบแปดแนวรับอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทนะครับ
ตัวไหนฮะตัวไหนแบงก์กรุงเทพเหรอ
เอส ซี บี ครับพี่
อ่า เอส ซี บี
ใช่ เอส ซี บี มันคือ laggard นะ laggard แล้วก็ asset quality เองเนี่ยดีกว่า K-Bank นะครับแต่ไม่ได้ดีเท่าแบงก์เทพนะนะครับแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเล่นกับฟอร์มรัฐบาลได้พวกหุ้นที่มันมี
อืม
segment ของ เอส เอ็ม อี เนี่ยน่าสนใจอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งนะครับเมื่อกี้เมื่อวันก่อนตลาดเขาเพิ่งประกาศ นะครับเรื่องตัว เซ็ตห้าสิบ
เซ็ต อืม
Free Float Adjust Market Cap นะครับจะเริ่มใช้วันที่หนึ่งมกราคมปีหน้านะครับ
อืม ผมถามคุณเอ็ดดี้นิดนึงโอกาสกองทุนจะมาใช้เยอะๆมีไหมหรือเขาใช้แน่
เอ่อซึ่ง ครับ ครับคือเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับในการประกาศของตลาดเนี่ยเขาบอกว่าเป็น index ตัวใหม่เป็น index ทางเลือกนะครับซึ่งกระบวนการคัดเลือก
เออ เออ
เซ็ต ห้าสิบ เซ็ตร้อยเหมือนเดิมแต่ว่าน้ำหนักในโครงสร้างของ
เออ
index เนี่ยจะมีการ adjust free float นะครับ adjust market cap นะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่า
ครับ
เขาไม่ได้บอกหรอกว่าเขาจะ เอ่อเอามาแทนนะครับแต่ว่าคนที่เป็นผู้จัดการกองทุนเนี่ยเขาจะไปเลือกใช้ตัวใหม่ นะครับผมพูดภาพนี้เลยเขาจะไปเลือกใช้ตัวใหม่
อืม
prefer ตัวใหม่มากขึ้นเพราะว่าถ้าคุณ free float adjust market cap เนี่ยนะครับมันจะเป็นดัชนีที่ การปรับ position ของตัวกองทุนนะครับแล้วก็เป็น reference เนี่ยได้ดีกว่าอันเดิมแน่ๆนะครับ
คือมันบริหารง่ายกว่าว่างั้นเถอะตัวเดิมมันต้องไปไปเกาะเดลต้าเอาตรงๆเลยตัวเดิมมันต้องไปเกาะเดลต้าอ่า
ง่ายกว่าใช่ ใช่ ใช่ ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตีว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับอาจจะไม่บอกว่า
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเขาจะ shift ไปใช้ตัวนั้นกัน
อ๋อ
sector แบงก์คือ sector ที่น้ำหนักจะถูกเพิ่มแบบมีนัยสำคัญนะครับ
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่เพราะ
อืมเพราะฉะนั้นก็ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้อง
free float มันเยอะ
เอส ซี บี ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ได้ประโยชน์เชิงบวกจากสถานการณ์ตรงนี้นะครับ
ครับ
Fair value เราอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับอ่า แล้วตัวสุดท้ายนะครับก็เป็นรับเหมานะครับที่
ครับอ่ะ
earning ดีโต year on year คิว คิว จริงๆ earning ไตรมาสสองเนี่ยรับเหมาได้ดีหมดเลยแต่หุ้นเนี่ย เพิ่งกลับกลับกันขึ้นมานะครับ ซี เค เนี่ยกลับมาเท่าก่อนเลือกตั้งแล้วแต่ เซคอนเนี่ยยังไม่กลับมาเท่าก่อนเลือกตั้งเพราะว่า
ครับ
หุ้นมันลงไปลึกมากนะช่วงก่อนหน้านี้นะครับทั้งที่
อืม
earning ดีนะครับแต่กลัวเรื่องค่าแรงที่จะมาทันทีในช่วงก่อนหน้านี้ก็ไหลลงไปเลยนะครับตอนนี้พอภาพของตัวถ้าอิงกับรัฐบาลเพื่อไทยแล้วกันเขา จะขึ้นค่าแรงเนี่ยนะครับปลาย ปลายเทอมนะครับก็คือช่วงแรกจะพยายาม boost เศรษฐกิจก่อนเพราะฉะนั้นผลกระทบด้านค่าแรงไม่มา earning เติบโตนะครับต้นทุนที่สูงลดลงนะครับผมคิดว่าตัวเซคอนเองเก็งกำไรดูแนวต้าน
อืม
สิบเอ็ดจุดสี่ ถ้าผ่านได้ดู สิบสองบาท สิบสองบาทห้าสิบ ไฟที่ สิบหกบาทนะครับผม